สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆผมว่าหลายคนเห็นแล้วก็น่าจะชอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ กิจกรรมก็จะเป็นนี้ครับ รองเท้าหมีนะครับ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีชุดนี้กลับมานะครับ ที่บางคนนิยมเอาทรงผมไปใส่นะครับเพื่อนๆ จะมาในรูปแบบกล่องโทเค็นนะครับ ก็รองเท้าหมีแต่ละแต่ละสีก็จะใช้หนึ่งร้อยโทเค็นนะครับ แล้วก็ชุดนี้จะใช้อยู่ ห้าสิบโทเค็นนะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่นะเพื่อนๆกล่องก็ประมาณนี้นะ แต่อันนี้ก็เหมือนแบบเป็น limited นะครับ คือไม่มีการันตีนะครับ จะเป็นเหมือนรองเท้าแพนด้าดีกว่านะ หมีแพนด้านะครับ แล้วก็ชุดนี้ของผู้หญิงนะครับ ก็จะไม่มีการันตีนะครับ แต่ไม่รู้จะออกยากหรือเปล่านะครับ เพราะของมันเยอะนะในนี้นะ การที่จะไปได้โทเค็นก็จะยากอยู่นะครับ แต่โอกาสได้เลยก็ ก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวลุยเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อ่ะ ถ้าเรามีคูปองนะครับ ส่วนลด เจ็ดร้อย เพชรนะครับ จาก สองพัน เพชรนะครับ ก็จะประหยัดไปถึง เจ็ดร้อย เพชรเลยนะเพื่อนๆ แปดสิบ กล่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะ แปดสิบ กล่องนะ พร้อมกันหรือยังครับ อ่ะ ลุยเลยนะครับ ออกยากนะ ได้เป็นรองเท้านะครับเพื่อนๆ อืม อ่ะ ได้เป็นหมวกนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ผมยังไม่มีนะ ทรงผมอันนี้ ผมจะได้ครบแล้วนะ รองเท้ามา อ่า ไม่ใช่ เป็นเสื้อนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ตอนนี้ผมได้ชุดผู้ชายเนี่ยน่าจะเกือบครบแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าโทเค็นเราจะได้เท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับ เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อืม ได้เกินนะเพื่อนๆ แต่เราจะยังไม่ได้ไอ้ที่มัน เป็น limited อันนั้นนะครับ สีขาวนะ เพื่อนๆว่าสีไหนสวยล่ะ ผมว่าสีแดงนะ แดงกับขาวสวยสุดนะสำหรับผมนะครับ แต่เหลืองก็สวยนะ ไม่ แดงดำ เหลือง อืม แต่ผมชอบแดงนะ อันนี้ถ้าเป็นน้ำเงินผมก็จะเอานะ มันออกสีม่วงนะเพื่อนๆ ก็จะบอกเป็นโทนสีม่วงนะ เออ สีอะไรดี เหลืองก็สวยนะ ผมว่าสีแดงแล้วกันนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับ ได้ชุดมาทั้งชุดเลยนะ แล้วก็ ได้โทเค็นเกินมาด้วยนะครับเพื่อนๆ สามารถไปสุ่มอีกเลือกสีอีกได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัว limited เนี่ย ไอ้สีขาวเนี่ย ยังไม่ออกเลยนะครับ ผมว่าจะมาลองเก็บอีกทีที่หลังนะครับ เพราะมันไม่มีการันตีนะเพื่อนๆ แล้วผมเลือกสีแดงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราสวมใส่ไปเลยนะครับ นี่นี่ได้อยู่นะ ใส่กับ red light เออ ดีไม่เอาสีเหลืองมานะครับ ใส่กับ red light ไม่เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของดีกว่า เราได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่นะ สรุปขาดแค่เสื้อนะเพื่อนๆ ขาดแค่เสื้อนะครับ แล้วก็คอลเลกชันก็จะได้น่าจะเป็น airboard มานะนี่ เป็นของหมีนะ แล้วก็มีรองเท้า อ่ะ ก็เมื่อกี้ได้มานะ แล้วก็เสื้อผู้หญิงนะครับเพื่อนๆ ก็ยังเหลือโทเค็นอยู่อีก สามสิบแปด โทเค็นนะครับ ที่เราสามารถไปสุ่มเพิ่มนะครับ อ่ะ นี่นะ ทรงผม ที่เพื่อนหลายคนนิยมนะ แล้วก็ใส่กับอะไรนะ อ่ะ นี่นี่หน้ากากอีโวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่รองเท้าหมี น่ารักนะครับเพื่อนๆ ผมว่าโอเคเลยนะครับ ที่ จะพูดว่าย้อมสีมาก็ ก็โอเคครับ ก็ได้นะครับ ผู้ชายใส่ก็น่ารักดีนะครับ แล้วก็กระเป๋านะ กระเป๋าสะพายนะครับ ถ้าเป็นสีชมพูนี่โชว์ในล็อบบี้ก็จะประมาณนี้เลยนะนี่ น่ารักดีนะครับ แต่ผมอยากอยากได้กระเป๋าเขาเรียกว่าเหมือนกระเป๋าโจรสลัดอะที่มันเป็นหัวกะโหลกยังไม่เห็นกลับมาเลยนะครับ ตอนนั้นกลับมาผมยังไม่ได้อัดคลิปเลยนะ ยังไม่รู้ว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าแต่งตัวน่ารักน่ารักก็จะ นี่ อย่างนี้ก็ได้นะ เออ นี่ก็ดูโหดดีนะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อกิจกรรมในวันนี้ใช้เพียง หนึ่งพันสองร้อย เพชรเท่านั้นนะครับ ก็ได้มาครอบครองแล้วนะครับสำหรับ เจ้ารองเท้าหมี ตัวใหม่นะครับ ก็จริงๆอาจจะไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย เพชรก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ แต่ผมว่าการันตีแน่นอนน่าจะ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะ ผมประมาณนี้ตลอดนะ ถ้าเป็นกล่องโทเค็นนะครับ ไม่ว่าจะ ชุดอะไรมันก็จะได้เกิน หนึ่งร้อย โทเค็นมาตลอดเลยนะครับ ก็ถ้าเสียงวันนี้ไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ พอดีเพิ่งตื่นเลยนะครับ แล้วก็รีบมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ